อันนี้หาดในหานตอนเย็นค่ะ นี่จ้ะ วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะ นี่ โอ้โห นี่มันช่วงโควิดนะคะเนี่ย เข้ามาทำอะไรกันเยอะแยะเลย ที่หาดนี้ส่วนมากก็จะมีอ่า คนรัสเซียนะคะ เยอะ มีกลิ่นอะไรเนาะกลิ่นกัญชาหรือเปล่า <laughs> นี่ค่ะ คนมาออกกำลังกาย แต่ส่วนมากคิดว่าส่วนมากเขาจะอยู่ที่นี่ค่ะ นี่ ฝรั่งฝรั่งที่ว่าเขา กิจการปิดนะเนาะ เขาก็ยังอยู่นะคะ ส่วนมากคนรัสเซียเขาก็มีเงินเนาะ นี่จ้ะ หาดในหาน ตรงไปนู่นก็คือแหลมพรหมเทพจ้ะถ้าข้ามเอ่อขับอ้อมไป นี่จ้ะวัดข้างล่างยิ่งเยอะค่ะ คน เห็นไหมคะ ส่วนมากจะเป็นฝรั่งทั้งนั้นเลยนะ ยุโรปค่ะ โอ้โห Das ist หาดในหาน My God เยอะกว่าพัทยาอีกค่ะ ดูค่ะ โอ้ God voll voll นี่จ้ะทุกคน Jetzt ungefähr halb eins อ่า nein อ่า halb sieben นี่ Entschuldigung ประมาณ หกโมงครึ่งนะคะเนี่ย โอ้โห คิดว่าทั้งเกาะภูเก็ตมารวมอยู่นี่ค่ะ ดู ดูดู my God Was ist denn das? Voll, schau. โอ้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  ครึกครื้นแบบไม่น่าเชื่อค่ะดู นี่ ฟาด ตรงกังหันนู่นนะคะ ขับเลยไปกังหันก็จะทะลุแหลมพรหมเทพนะคะ โอ้ God แต่หาดสวยค่ะ ทางอันดามันนี่แทบทุกหาด ทรายจะสวย ใส ขาวทรายใส โอ้ my god โอ้ my god Voll
ไม่เป็นไรหรอก
Voll voll
ไม่เขาขึ้นตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ ขึ้นมาไม่มี
Ja, sicher.
Mit dem Auto kehren, wenn du vorbeigefahren
โอเคค่ะทุกคนค่ะพี่มนต์ขอจบคลิปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบายค่ะ